สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์นะครับเราก็ได้พบเจอกันกับคุณครูท็อปอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนในเรื่องของการคูณในชุดที่เจ็ด เรายังอยู่ในการคูณเช่นเดิมนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าคุณครูครับทำไมถึงอยู่การคูณตลอดเลยคุณครูครับทำไมถึงไม่ขึ้นเรื่องอื่นใจเย็นๆครับนักเรียนเดี๋ยวคุณครูพาขึ้นเรื่องการหารหรือเรื่องอื่นๆแน่นอนแต่นะครับแต่ทำไมครูถึงเน้นในเรื่องของการคูณเพราะคุณครูอยากให้พวกเราแม่นนะครับในเรื่องของการนำสูตรคูณมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการหาคำตอบต่างๆถ้าเราทำในเรื่องของการคูณได้เข้าใจนะครับและทำได้อย่างถูกต้องอย่างรวดเร็ว เราก็จะสามารถนะครับคิดหรือหาคำตอบในรูปแบบของการ เรียนวิชาคณิตศาสตร์ได้มากนะครับและรวดเร็วยิ่งขึ้นเห็นไหมฉะนั้นแล้วนะครับการคูณก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับในหลักการทางคณิตศาสตร์ถ้าเราแม่นนะครับเราไปเรื่องอื่นได้แน่นอนนักเรียนครับดูครับตัวอย่างวันนี้นะครับโจทย์ของคุณครูบอกว่าห้าสิบเจ็ดคูณสามครับ อ่า ในเมื่อ ชั่วโมงที่แล้วนะครับคุณครูก็ได้ให้นักเรียนนะครับทำไปแล้วนักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจหรืออาจจะยังไม่รวดเร็วในเรื่องของการหาคำตอบวันนี้เรามาฝึกนะครับเรามาฝึกฝนไปด้วยกันอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อที่เราจะได้ คล่องหรือนะครับคิดหาคำตอบได้อย่างรวดเร็วครับนักเรียน มาดูครับโจทย์บอกว่าห้าสิบเจ็ดคูณสามครับเราเอาอะไรตั้งครับเราเอาห้าสิบเจ็ดตั้งเพราะอะไรครับเพราะห้าสิบเจ็ดมันมีค่ามากกว่าสามครับถูกต้องครับนักเรียนห้าสิบเจ็ดมันมีค่ามากกว่าสามฉะนั้นแล้วเราเอาห้าสิบเจ็ดตั้ง แล้วคูณด้วยสาม นะครับ อ่ามาดูครับ เจ็ดคูณสามครับนักเรียน เจ็ดคูณสาม เจ็ดคูณสามเป็น ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับนักเรียนเจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดเราเขียนเลขอะไรลงไปครับเราเขียนเลขหนึ่งลงไปครับอ่าเขียนเลขหนึ่งลงไปแล้วทีนี้เราเอาอะไรทอ่า เราอะไรทดครับเจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดฉะนั้นแล้วเราต้องนำสองมาทดครับนักเรียนสองทดตรงไหนทดบนเลขห้าครับ ต่อมาครับห้าคูณสามเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า สิบห้าแล้วเราใส่สิบห้าลงไปเลยไหมครับ ไม่ครับเราต้องบวกกับอะไรก่อนเราต้องบวกกับโทษอ่าตัวทดก่อนนะครับอ่าสิบห้าบวกกับตัวทดสองเป็นอะไรครับเป็นสิบเจ็ดเราก็เขียนอะไรลงไป สิบเจ็ดลงไปนักเรียนสังเกตตัวเลขของคุณครูนะครับว่าจะตรงกันนะครับอ่าสิบเจ็ดนะครับ ทีนี้คำตอบที่ได้ก็คืออะไรครับก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับนักเรียน อ่าหนึ่งร้อยนะครับเจ็ดสิบเอ็ด นักเรียนสามารถหาคำตอบได้รวดเร็วนะครับเห็นไหมอันนี้คือนักเรียนเริ่มเข้าใจแล้วนะครับ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอันนี้คือคำตอบของห้าสิบเจ็ดคูณสามครับต่อมาครับนัก ตัวอย่างข้อที่สอง ข้อที่สองครูบอกว่าเจ็ดสิบสองคูณสองบางคนบอกว่าโอ้โหคุณครูครับโอ้โหคุณครูขาทำไมถึงไปเจ็ดสิบสองเยอะจังเลยยากจังเลยแต่มันไม่ยากครับนักเรียนนักเรียนครับนักเรียนไม่ต้องไปกังวลครับอ่ามาดูการหาคำตอบเจ็ดสิบสองคูณกับสองครับคุณครูนำเจ็ดสิบสองมาตั้งเนื่องจากว่าเจ็ดสิบสองมันมีค่ามากกว่ามีค่ามากกว่าสองครับอ่าบางคนทำยังไม่แม่นอ่ะทำอย่างนี้ก็ได้อีกหนึ่งวิธีครับเอาครูขอฉีดเส้นกั้นไว้ก่อนอ่ามาดูครับวิธีการหาคำตอบอีกหนึ่งวิธีอย่างง่าย ถ้ามันคูณด้วยสองครับง่ายๆเลยครับนำอะไรครับนำเจ็ดสิบสองครับนักเรียนอ่า ทำอะไรกันครับเอามาบวกกันเพราะมันคูณกันกี่ครั้งแค่สองครั้งเองครับเราก็ เขียนเจ็ดสิบสอง สองครั้ง อย่างนี้ครับ แล้วก็ฉีดเส้นใต้อ่าเห็นไหม หลักการหาคำตอบที่มันคูณสองมันจะหาคำตอบง่ายต่อให้มันมีค่ามากเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นแต่มันคูณด้วยสองก็คือเอาตัวที่มันตั้งนะครับมาบวกอีกหนึ่งครั้งก็จะได้คำตอบของตัวที่มันคูณสองอย่างเช่นเจ็ดสิบสองที่คุณครูตั้งนะครับคูณด้วยสองก็คือเจ็ดสิบสองบวกเจ็ดสิบสองนักเรียนครับสองบวกสองเป็นเท่าไหร่ครับสองบวกสองเป็นสี่ครับ อ่าเจ็ดบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ครับอ่า ทีนี้นักเรียนมาดูตัวเลขของครูเขียนตรงกันไหมครับตรงกันหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยคำตอบที่ได้คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ง่ายไหมครับนักเรียนอย่างนี้ง่ายไหมง่ายครับนักเรียนทำได้ไหมทีนี้ทำได้แน่นอนแต่บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ถ้าบวกถ้ามันคูณสามคูณสี่คูณห้าทำยังไงถ้าเรายังไม่แม่นในเรื่องของคำตอบเราทำสูตรคูณทำมือก็ได้หรือเราจะทำการบวกนะครับถ้าคูณสองก็บวกสองครั้งถ้าคูณสามก็บวกสามครั้งถ้าคูณสี่ก็บวกสี่ครั้งโดยการนำตัวที่ตั้งมาบวกนะครับอ่าเหมือนกับข้อนี้เจ็ดสิบสองคูณด้วยสองคุณครูก็เอาเจ็ดสิบสองบวกกันสองครั้งแต่ถ้าโจทย์มันบอกว่าเจ็ดสิบสองคูณห้านักเรียนอาจจะเอาเจ็ดสิบสองมาบวกกันห้าครั้งเลยก็ได้นะครับหาคำตอบได้หลากหลายเช่นเดียวกันแต่ใครที่แม่นในเรื่องของสูตรคูณแล้วครับสองคูณสองเป็นเท่าไหร่ครับสองคูณสองเป็นสี่ครับ อ่ะเจ็ดคูณสองเป็นเท่าไหร่ครับเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่อ่านนักเรียนก็ใส่คำตอบไปเลยครับสิบสี่ครับเห็นไหมอ่าบางคนว่าทำไมถึงไม่ทดครับคุณครูเพราะมันไม่เกินสิบถ้ามันมีค่าตั้งแต่สิบขึ้นไปเราถึงจะมีตัวทดนะครับแต่ในเมื่อมันยังไม่ถึงสิบเพราะมันได้ค่าแค่สี่ สองคูณสองเป็นสี่มันยังไม่ถึงสิบเราก็อย่าพึ่งไปใส่ตัวทดเราก็เขียนสี่ลงไปเลย เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ทำไมไม่ใส่ตัวทดไม่ต้องใส่ครับเพราะว่าเราคูณตัวสุดท้ายแล้วเราก็นำนะครับตัวเลขที่คูณได้เขียนลงไปเลยนักเรียนดูคำตอบครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เท่ากันไหมครับอ่าเท่ากันเป็นคำตอบที่ถูกไหมครับอ่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับหนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่ นะครับอ่าครูอาจจะเขียนไม่สวยนะครับ อันนี้คือหลักการหาคำตอบที่ง่ายเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งวิธี เห็นไหมว่าหลักการทางคณิตศาสตร์มันหาคำตอบนะครับ ในเรื่องของการคูณได้หลากหลายวิธีขึ้นอยู่กับว่าเราจะถนัดในเรื่องของแบบไหน แต่ถ้าแม่นในเรื่องของการนำสูตรคูณมาใช้ เราก็จะสามารถคิดเลขเร็วได้อย่างทันใจ อย่างรวดเร็วทันใจ แต่ถ้าเรายังไม่แม่นเรากลัวในเรื่องของผิดพลาดอยู่ เราก็ฝึกฝนบ่อยๆครับ บางครั้งอาจจะเรื่องเราอาจจะหาคำตอบโดยการบวก หรืออาจจะหาคำตอบโดยสูตรคูณทำมือนะครับ แต่นักเรียนนะครับจะมีวัฒเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาการของนักเรียนอยู่แล้ว นักเรียนทุกคนถ้าเกิด มีความขยันอยู่ในตัวฝึกฝนบ่อยๆนักเรียนอาจจะเป็นอัจฉริยะได้เลยนะครับ ไม่ใช่อาจจะนักเรียนจะเป็นอัจฉริยะได้เลยนะครับคุณครูเชื่อว่าลูกๆของคุณครูทุกคนนะครับ เก่งแล้วครับตอนนี้เก่งแล้วเปิดถ้าเปิดเรียนได้ออนไซต์เนี่ยคุณครูเขียนโจทย์ให้ไม่ถึงสิบนาทีนักเรียนเสร็จแน่นอนครับ อ่าฉะนั้นแล้วนักเรียนฝึกฝนบ่อยๆนะครับ นักเรียนก็จะเกิดความเขาเรียกว่าเกิดอะไรครับ เกิดเทคนิคหรือเกิดความรู้ในเรื่องของการนำสูตรคูณมาใช้ให้เกิดประโยชน์โอเคครับวันนี้คุณครูก็มีโจทย์นะครับคำถามก็คือให้นักเรียนหาคำตอบเช่นเดิม เช่นเดิมนะครับ ทั้งหมดสามข้อนะครับนักเรียน ในเรื่องของการคูณโดยให้นักเรียนหาคำตอบโดยการแสดงวิธีทำทำไมคุณครูถึงให้แสดงวิธีทำเพราะคุณครูอยากให้นักเรียนรู้นะครับ นักเรียนทำเอง นักเรียนหาคำตอบด้วยตนเอง แล้วนักเรียนก็จะเก่งเองครับอ่าโอเคครับ วันนี้มีทั้งหมดอยู่สามข้อ เก้าสิบสามคูณสาม ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือแปดสิบเก้าคูณสอง ข้อที่สาม อ่า ห้าคูณห้าสิบสาม นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับ และก็ฝึกฝนบ่อยๆนะครับ โอเคครับ วันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีครับ